สวัสดีค่ะ หนูน้อยวิถีบ้านๆนะคะ วันนี้ก็จะพามาดูผักสวนครัว ที่ปลูกเอาไว้นะคะ ที่แต้มนะคะ มาดูวันนี้ดูค่ะ โกสูง กวางตุ้งนะคะ ยางใหญ่เลยนะคะ แตกออกแตกออก นี่ขนาดจะไม่ทันออกดอกด้วยค่ะ แน่นเอียดเลยค่ะ ต้นสูงใหญ่มากนะคะ ดูใบว่ะ งามมากเลยค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นคะน้านะคะ คะน้าก็แตกดีขึ้นกันนะคะ เนื้อต้น ใหญ่แป๊บเดียวนะคะ การพ่อพัดเลยนะ อันนี้ยังแต้มไม่หมดเลยนะคะ ด้านนี้ก็แบ่งแต้ม แต่ว่าอันนี้จะโตเร็วกว่าเพื่อน กวางตุ้ง แปลงนี้ก็จะเป็นหอมป้อมนะคะ เพิ่งหว่านนะคะ ทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราดูอีกจักหน่อยค่ะ ด้านนี้ก็จะแต้มหอมนะคะ กำลังเกิดนะคะ ด้านนี้ก็เป็นหอมป้อมนะคะ ยังแตกกอออก ช่วงนี้อากาศดีนะคะเนาะ ปลูกอะไรก็งาม พริกกระดกดกค่ะ กำลังดก กินประจำนะคะเนาะ เครือต้นนี้คือดกแท้ค่ะ อืม อืม ออกลูกระดึบเลยนะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆค่ะ งามค่ะ ผักโดนน้ำ พอตัดได้แล้วนะคะ พาชม กอผักกาดอยู่หน้าบ้านนะคะด้วยอืม ผักกาดโหระพากะเพรา เติมงามนะคะทุกกอผักกาดนะคะ นี่ปลูกติดถนนนะคะอยู่หน้าบ้านเฉยๆลองเอามาแต้มนะคะ งามคักนะคะ ใหญ่คักด้วยอืม จ้า อืม งามมากเลยค่ะ นกกระจอกนะคะเมื่อกี้ก็เลยเอาผ้ามาคลุมไว้ นกมันกินใบมัน งามคักค่ะ ยัง หาอะไรลงมาครบเลยนะคะ ลงนิดเดียวนะคะกุหลาบกำลังลง อืมสวยไหมคะ ความสวยงามกุหลาบนะคะ ก็ดาวเรืองนะคะ ดอกใหญ่ๆ งามมากเลยค่ะ สีแดงสีเหลือง อันนี้สีชมพู หนูน้อยวีถีบ้านๆขอขอบคุณทุกๆการรับชมขอบคุณ ทุกๆกำลังใจ โปรดติดตามคลิปต่อไปได้นะคะ สวัสดีค่ะ